ฝันว่าแต่งงาน หากในฝันคุณฝันเห็นการแต่งงาน หรือคุณฝันว่าเข้าสู่พิธีแต่งงาน ทำนายว่าคุณจะได้รับเคราะห์กรรมหนัก หรือการเจ็บไข้ได้ป่วย แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะได้รับโชคลาภตามมาในภายหลัง การเงินในช่วงนี้ ช่วงนี้ดวงโชคลาภของคุณเด่นมาก คุณอาจจะได้เงินมาแบบฟลุกๆ หรือได้ยอดมากกว่าที่คุณตั้งใจประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงิน และไม่ควรจะพูดเยอะเกินไป เพราะอาจจะเสียลาภหรือรายได้จากคำพูดของตัวคุณเอง ขอให้คุณระวังการจ่ายเงินไปกับการรักษาสุขภาพของตัวคุณในช่วงนี้อีกด้วย การงาน การงานในช่วงนี้มีการขยับตำแหน่ง คุณอาจจะได้ทำงานที่ต้องติดต่อกับคนภายนอกมากยิ่งขึ้น และมีโอกาสได้ขยับขยายงานเป็นอย่างดี ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาที่ดีในการที่จะทำธุรกิจของตนเอง หรือคุณสามารถเริ่มธุรกิจของตนเองไปพร้อมกับงานประจำที่ทำอยู่ได้ สำหรับดวงธุรกิจในช่วงนี้จะเด่นเรื่องการซื้อมาขายไปและงานบริการ ความรัก ความรักในช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมาก เพราะความรักของคุณชัดเจน มีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในด้านที่ดีขึ้น เช่นการหมั้น การแต่งงาน หรือการมีบุตร เลขนำโชค ศูนย์ สอง ห้า หก แปด หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ